สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ชูวิทย์เตือนก้าวไกลอย่ามัวไล่เก็บเศษซากเผด็จการสวพรรคขั้วรัฐบาลเดิมเพื่อหวังแค่เก้าอี้นายกลั่นวันนี้ยอมถอยปมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและไปใช้เวทีในสภาจะได้เสียงเพิ่มเพื่อเปลี่ยนเรื่องอื่นได้อีกมากประเมินตู่ป้อมหนูเงียบรอวันเอาคืน นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีดีลตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลกับพรรคชาติพัฒนากายุติหลังถูกกระแสต่อต้านระบุว่า ก้าวไกลต้องระลึกไว้ว่ากระแสที่ได้มาเพราะอุดมการณ์ของคนเลือกเห็นได้จากก้าวไกลไม่ได้มีการใช้เงินเลยเพราะได้มาจากหัวคะแนนธรรมชาติดังนั้นเมื่อได้คะแนนเสียงมาเพราะอุดมการณ์ และต้องการให้พรรคยังอยู่ก็ต้องเป็นอุดมการณ์ล้วนๆการจะเอาพรรคการเมืองอื่นระบบเก่าอาทิภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากาเข้ามาเพื่อแลกกับอุดมการณ์ตนคิดว่าไม่คุ้ม หากจะทำการเมืองแบบเดิมดังนั้นพรรคก้าวไกลต้องระมัดระวังอย่างสูงจะพลาดแม้แต่ก้าวเดียวไม่ได้ เนื่องจากหากไม่ผ่านขึ้นมาพรรคเพื่อไทยก็จะขึ้นมาเป็นอันดับสอง ชูวิทย์เสนอพรรคก้าวไกลถึงวิธีการหาเสียงสนับสนุนเพิ่มว่าไม่ต้องทำอะไรเลยขอให้ดำรงตัวและยันไว้อย่างนี้เพราะคุณมีคะแนนถึง สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านเสียงและหากรวมพรรคเพื่อไทยก็จะได้ถึง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ล้านเสียงก็เพียงพอ ซึ่งหากจะต้องทำกับคะแนนเสียงของสมาชิกวุฒิสภาสวตนมองว่าพรรคก้าวไกลประเมินเสียงสวมากเกินไป ควรให้สังคมตัดสินดูพฤติการสวที่มาจากเชื้ออำนาจเก่าทั้งสิ้น ฉะนั้นเมื่อคะแนนเสียงสังคมต้องการเปลี่ยนแปลงเยอะอย่างนี้จะต้านทานกระแสไหวหรือหัวใจคือมาตราหนึ่งร้อยสิบสองถ้าพรรคก้าวไกลยอมถอยสักก้าวหนึ่งมันดีกว่าที่คุณไปนั่งไล่เก็บเศษ สองถึงสาม เสียงไปกับการสวเพราะที่ติดอยู่มันเป็นอุดมการณ์ล้วนๆว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองของคุณมันทำให้เดินหน้าไม่ได้ และเหตุที่คุณยอมถอยในเรื่องนี้ก็เพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้า และไปใช้เวทีในสภาแต่ไม่ใช่ไปเก็บเศษซากเผด็จการเพื่อต้องการเป็นนายก เมื่อถามย้ำว่าพรรคก้าวไกลจะอธิบายผู้สนับสนุนกลุ่มหนึ่งอย่างไรหากยอมถอยเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองชูวิทย์ระบุว่าเรื่องนี้ต้องใช้เวทีในสภาเพราะพรรคก้าวไกลได้เสียงไม่ถึงสองร้อยห้าสิบ ฉะนั้นต้องคำนึงถึงพรรคร่วมรัฐบาลในการดำรงอยู่ของอำนาจที่จะเปลี่ยนเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ถ้าคุณตีชิ่งเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบ สิบสอง สวก็จะเทคะแนนมาให้คุณพรรคก้าวไกลเพราะไม่มีอะไรที่จะมาติคุณได้ แต่การกระทำอย่างนั้นต้องชี้แจงให้กองเชียร์ซึ่งนี่มันก็คือการเมืองถ้าคุณไม่ประนีประนอมก็หมายความว่าคุณเป็นนักการเมืองไม่ได้หรอกมันจำเป็นต้องถอยหรือลุกบ้าง ชูวิทย์จึงกล่าวถึงท่าทีคู่ปรับอย่างนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่ช่วงนี้หายตัวเงียบและเผยภาพเดินทางไปในที่ต่างๆเฉพาะในโซเชียลเท่านั้นว่าเขาต้องรู้ตัวแล้วว่าณวันนี้ต้องเงียบแต่ไม่ได้หมายความว่าเขายอมแต่เงียบเพื่อจะรุกต่อซึ่งมีท่าทีสอดคล้องกับฝ่ายอำนาจนิยมเก่าอาทิพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั่นแสดงให้เห็นว่าความเงียบของเขาไม่ใช่จะยอมแพ้ หรือมอบอำนาจให้พรรคก้าวไกลง่ายๆ โดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงเห็นได้จากพลเอกประยุทธ์ก็ส่งสัญญาณว่าจะเดินหน้าการเมืองต่อทั้งสามเขาเงียบแต่ปากบอกให้พรรคก้าวไกลจัดการทำงานเพื่อตั้งรัฐบาลต่อไป แต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่เป็นเกมที่จะปล่อยง่ายๆฝ่ายอำนาจนิยมต่างๆรอจังหวะอยู่ เพราะการเงียบสงบของเขาแสดงถึงการหาวิธีที่จะหยุดพรรคก้าวไกล ในช่วงท้ายชูวิทย์แนะนำพรรคก้าวไกลว่าต้องพยายามอย่างยิ่งในการใช้กระแสของประชาชนผู้ลงคะแนนซึ่งขณะนี้ประสบความสำเร็จแล้วแต่ปัญหาต่อไปการจะทำอย่างไรให้ได้เป็นผู้มีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองซึ่งการจะทำอย่างนั้นได้ต้องจำเป็นให้ฝ่ายต่างๆยอมรับอาทิฝ่ายอำนาจฝ่ายทหารฝ่ายนายทุนซึ่งเป็นเรื่องปกติก่อนที่จะเข้าสู่อำนาจเพราะเชื่อว่าฝ่ายที่กำลังสูญเสียอำนาจไม่ได้ยอมแพ้แต่กำลังหาวิธีเพื่อจะหาช่องทางกลับมาไม่เช่นนั้นก็จะออกมายอมรับความพ่ายแพ้แล้วเหมือนในต่างประเทศเหมือนในอดีตกรณีขวาพิฆาตซ้ายที่ยอมไป สองถึงสาม ปีแล้วพวกนี้ก็จะกลับอีกซึ่งจะรุนแรงกว่าเก่าขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ